คุณแม่
มหาวิทยาลัยมหิดล จัดตั้งรางวัลแม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้น เพื่อตอบแทนสองแม่ ที่นอกจากจะโอบอุ้มเลี้ยงดูลูกแล้ว ยังดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมดีเริ่มต้นที่แม่ แม่บัวแก้วจินดาธรรม การทำไร่ทำนาสมัยใหม่ ทำให้ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น พึ่งพาตลาดมากขึ้น แม่บอกว่าตอนนั้นยิ่งทำก็ยิ่งจน แม่บัวแก้วจึงหันมาปลูกผักแบบผสมผสานหมุนเวียนไป แม่เอื้อเฟื้อแบ่งปันผักให้กับเพื่อนบ้าน จากนั้นจึงเกิดระบบเครือญาติขึ้น และเกิดกลุ่มเกษตรปลอดสารพิษอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีหน่วยงานของภาครัฐ คือมูลนิธิพัฒนาชุมชนและเขตภูเขา เข้ามาสอนเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ดและการทำปุ๋ย แม่บัวแก้วยังได้เป็นคณะกรรมการโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง และได้รับการคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบด้านเกษตรปลอดสารพิษของโครงการ ด้วยสติปัญญาและความเพียรของแม่บัวแก้ว จึงนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ชุมชนและสิ่งแวดล้อม โดยอาศัยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต แม่ประคองสาตะ แม่คิดอยู่เสมอว่า ลูกเราจะดีจะเก่ง ต้องเริ่มจากที่บ้านเป็นอันดับแรก บทบาทของแม่ที่มีต่อชุมชน คือแม่ได้ทำหน้าที่เป็นแกนนำรวมกลุ่มเด็ก เยาวชน ชาวบ้าน ในการอนุรักษ์ต้นน้ำขุนแวน เพื่อป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า รวมถึงการจัดกิจกรรมการบวชป่า นอกจากนี้แม่ยังร่วมต่อต้านการทำเหมืองแร่ในพื้นที่ แม่ประคองคือผู้เสียสละเพื่อสังคมส่วนรวม เพื่อให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ถ่ายทอดและปลูกฝังสู่รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป แม่เบญจมาศนาคหลง แม่เป็นผู้นำในการพัฒนาเยาวชนด้วยการปลูกฝังให้มีจิตสาธารณะ เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูอย่างยั่งยืน โดยเป็นผู้ริเริ่มจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น รักคลองอู่ตะเภา บทบาทของแม่เบญจมาศ คือกระตุ้นให้เยาวชนเกิดความตระหนักในปัญหา และร่วมกันดูแลสภาพแวดล้อมที่กำลังเสื่อมโทรม ผลลัพธ์ที่เกิดจากการบ่มเพาะต้นกล้า ส่งผลให้แม่บ่มเพาะต้นกล้าจิตสาธารณะในโรงเรียนเครือข่ายรักคลองอู่ตะเภาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม่ปิยรัตน์พลอยเจริญ แม่เป็นครูคนแรกของโรงเรียนที่จะตั้งชมรมรักสิ่งแวดล้อม จัดค่ายเยาวชนรักสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ในโครงการก้าวสู่โรงเรียนเชิงนิเวศ นอกจากนี้แม่ยังเป็นผู้รับผิดชอบโครงการปลูกป่าชายเลน ให้ความรู้ทางด้านภูมิปัญญาในท้องถิ่น ธนาคารขยะ รักโรงเรียน วัดรอยเท้าคาร์บอนโรงเรียน แม่มีความเป็นผู้นำ มุ่งมั่นสร้างสรรค์และพัฒนางานด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างสูงสุด
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
คงไม่มีรักใดในโลกนี้
ที่เฝ้าห่วง
จะบริสุทธิ์และมีความหมายเท่ากับรักของแม่
ห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
หยาดเหงื่อและหยดน้ำตาในวันแรกของแม่ที่ได้เห็นหน้าลูก
แม่ เรา เฝ้าโอละเกล่อมลูกน้อยนอนเปลให้ห่างหันเหไปจน
มันคือความอิ่มเอม และปิติซาบซึ้งในหัวใจของคนเป็นแม่ ยอดดวงใจของแม่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว และเติบโตขึ้นทุกวัน
เมื่อเล็กจนโตแม่
เสียงร้องแรกของลูกที่แม่ได้ยิน
ถนอ
มันคือสัญญาใจที่แม่ลูกมีให้กัน
แม่ผายของย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ
ลูกจ๋า ลูกรักของแม่
เติบโตเล็กจนใหญ่
อ้อมกอดอุ่นๆที่ประคองลูกยามเหนื่อยล้า อ่อนแอท้อแท้
นี่แหละนา
และหมดหวัง
อะไรมิใช
อุ่น่ไอรักที่ถ่ายทอดผ่านความรักความผูกพัน
ใดนาเพราะข้า
แม่จะไม่มีวันทิ้งลูกไปไหน
ควรคิดพินิจให้
ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนี้ จะดูแลลูกด้วยสุดกำลังที่มี
ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมี
จะเป็นสะพานเพื่อต่อเติมและต่อยอดให้ลูกได้เดินข้ามผ่านไปจนสุดทาง
อะไรเหมาะสม บอกว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม
จนกว่าชีวิตนี้ จะหมดลมหายใจ
เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ่ย